เราก็ทาบก่อนว่าเขาประมาณไหนที่เขาจะติด เสร็จแล้ว เราก็จะ ใช้มีด
ระวังมือนะครับ
ปาดแค่นี้ค่ะ
ระวังมือนะครับ
อืม มา
นี่แล้ว
เนี่ยค่ะ อันนี้มันต้นใหญ่แล้วมันแข็งมันจะเสริมยากนิดนึง แต่ถ้าต้นเล็กเราจะใช้ประมาณปลูกเขาประมาณปีนึงเราก็เสริมแล้ว
อยากดูแผลจัดให้
อืม
ให้ลูกปาดเลย
อืม
สามลมสามลม
ก็คือเอาฝาลิงธรรมดา
ใช่ค่ะ ก็เสียบเข้าไปในเนื้อเยื่อเขาให้เขาติดกัน จริงๆมันติดง่ายนะส้มโอมันไม่ได้ติดยากเลยค่ะ เสียบยอดก็ติดง่าย
ไอ้ต้นที่เอามานี่คือพันธุ์อะไร
ส้มโอ มันเป็นส้มส้มป่าที่มันเป็นที่มันกินไม่ได้มันขมๆเหมือนส้มโบราณอ่ะ แล้วหนามมันจะแข็งๆอะเคยเห็นไหมคะส้มสมัยก่อน
ส้มซ่าป่ะ
ใช่ไม่ใช่ส้มซ่ามันเป็นส้มโอนี่แหละส้มโอแบบส้มโอโบราณอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เสร็จแล้วเราก็เราก็น่าจะค่ะ
คือแรกมันดี
จริงๆอ่ะตะปูต่อเขาจะแน่นดีแต่ไม่ไม่รู้เขาจะดีไหมเราก็จะใช้เวลาถ้าต้นเล็กเราก็จะถากนี่ขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะถากเนื้อเยื่อเขา จริงๆต้องใช้อันนั้นมาค่ะ
กี่วันครับจะติดอ่ะ
ก็ประมาณถ้าเขาติดจริงๆก็ประมาณหนึ่งเดือน ติดแล้วก็จะแกะออกแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเสริมตอนเขาโตแล้วนะคะ แล้วก็จะเสียบ
อ๋อต้องต้องต้องแงะ
ใช่ใช่ต้องผ่าเปลือกเขา
เปลือกออกไหม ต้องถากออกหรือว่าต้องแงะอย่างนี้
เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปเลยค่ะต้อง
แงะเสียบอ๋อ
ต้องให้ ต้องปิดแผลดีๆอย่าให้เขาโดนน้ำนะคะโดนน้ำแล้วเขาก็จะเน่าเขาก็ไม่ติดอยู่ดี
ต้องเอาถึงถึงแกนในเลยใช่ไหม
แต่แต่เขาไม่ตายนะเดี๋ยวว่าเราก็ตัดออก
เฉพาะเปลือกใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เพาะเปลือกแค่นี้
ถึงถึงเนื้อในไหม
ก็ถึงแกนค่ะ
อ่าถึงแกน
ผสมแกนนิดนึง
ใช่ใช่ให้มันให้ใยมันติดนิดนึงค่ะ แล้วก็จะทาบแล้วเราจะยัดเข้าไปเสร็จ
เชื่อมกี่หัวครับหัว
นะคะอุปกรณ์นะ ฮะ หัวเดียวค่ะแล้วแต่ใช้เนี่ยมันจะแน่นหน่อย
อ๋อ
อันนี้ก็ต้อง
คล้ายๆกันเราก็จะใช้ตรงนี้อันนี้เนื้อมันจะแข็งมากแล้ว
แต่นี่เราต้องปลูกไว้ก่อนใช่ไหม
เราต้องทำให้หน้ามันเรียบๆค่ะ
เอต้น
อันนี้ต้องปลูกไว้ก่อนค่ะปลูกให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยเราเสียบ
อ๋อปลูกปลูกให้คู่ที่นี่เลยใช่ไหม
จริงๆใช่ค่ะปลูกใส่กับต้นเขาเลยค่ะ นะคะแล้วก็จะเงี้ย ถ้าเกิดมันแข็งมากเราก็ยัดไป อืม ยัดไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดแผลไว้เราก็ต้องปิดแผลให้สนิทใช่ใช่
ต้อง ต้องใช้อะไรพันพันเทปไหม
อันนี้ใช้ตัวนี้มันแน่นดี
ถ้าถ้าเทปใส่มันก็ได้ไหม
ได้ค่ะได้หมดแต่ว่ามันที่ชอบตัวนี้มากกว่ามันแน่นกว่า
เทปพันสายไฟเนี่ยนะ
มันแน่นทำให้มันติดได้นานนะคะ
น้ำมันไม่รั่วด้วยใช่ไหม
ใช่น้ำมันไม่เข้าถ้าน้ำมันเข้ามันก็จะเน่าเราก็ต้องปิดแผลให้แน่นๆค่ะ
อ๋อ เทปพันสายไฟดี
ปิดแผล ใช่ นะคะ
ไม่ต้องให้เนื้อตรงเนื้อหนังตรงหนังใช่ไหมครับแค่เสียบเข้าไป
ไม่ต้องเสียบเข้าไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเนื้อเยื่อเขาก็จะติดกันเอง
เจ๊อ่าในการการ
ค่ะ
มันจะต้อง
เดี๋ยวกลับไปทำแล้ว
เออต้องขอบอะเนาะ
เรียงเลย
เนี่ยค่ะ อย่าให้น้ำเข้าแค่นั้นพอ
อ๋อ
ถ้าน้ำไม่เข้าก็ติดแล้วค่ะ แค่เขา
ติดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราต้องใช้เชือกฟางดึงเขาไว้ด้วยเผื่อเขาจะโดนอะไรมาชนแล้วเขาจะดีดออก
อ๋อดีดออก
ใช่เราต้องมัดเขาไว้ด้วยค่ะ อันนี้คือเขาจะเปลืองเพราะว่าเขาต้นใหญ่ จริงๆเราจะเสริมตั้งแต่ต้นเล็กๆอะค่ะ
ต้นเล็กๆเราก็ปลูกไว้ก่อนใช่ไหม
ถ้าเกิด ใช่ค่ะ ปลูกพร้อมกับต้นที่เราจะปลูกเลย
อ๋อ
พอพอเขาได้ปีนึงแล้วก็หรือว่าหกหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ต้นเขาพอที่จะเสริมได้เราก็เสริมไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือถ้าเกิดเราสนิทแน่นแล้วเราก็
เราเราต้องเพาะเมล็ดไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็มาปลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นก็มาเพาะกับต้นเขาปลูกใส่ต้นเขาเลยก็ได้
อ๋อปลูกใส่ไว้เลย
ใช่
จุดที่เราจะบากเป็นปากฉลามเนี่ยนะครับ ตรงตรงปลายตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ
มีจุดเลือกไหมครับว่ามันจะต้องเป็นจุดที่อยู่ตรงไหน
เราสามารถตรงไหนก็ได้ค่ะ เราไปทาบไว้ก่อน
อ๋อ
ว่าเราจะเอาประมาณนี้ แล้วก็เราก็วัดแล้วก็เราก็ตัดเลยนะคะ
ทำไมจำเป็นต้องใต้ใต้ใต้หรือเหนือ
ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องจะต้องเวลาเวลาจะบากปาก
ตามกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
อ๋อต่ำกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ปากฉลามต้องตัดให้ถึงหรือต่ำกว่านี้ก็ได้เออ
ต่ำกว่านี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่เราค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ อย่างอย่างนั้น
ก็เป็นยาวเลยผมก็มี
เดี๋ยวมันจะลองถ้ามันติดแล้วมันจะขึ้นมาเป็น
เสียบพอมันโตมาเสียบปุ๊บ นั่งได้นะพี่
เราก็แกะออก
ใช่จะแกะ
เนี่ยอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะนั่งได้
ประมาณเดือนนึงเราก็แกะออกดูได้
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนส้มโอนะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับผมพามาดูส้มโอกันนะครับ มาอู้ลูกเลย นี่ฮะโอ้สวยเลยนะฮะ